สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ตาก็อยู่กับเจ้าตัว NQR 175 คอมมอนเรลเทอร์โบของตาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีคำถามอยากสิปรึกษาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้รู้แล้วก็สิ่งผู้ที่ทุกท่านที่ชำนาญรถบรรทุกทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับ หลายท่านคงจะรู้จักเนาะ มันชื่อว่าเป็นเบรกซาลาเปานะครับ อันนี้เป็นซาลาเปาหกล้อ หกล้อซาลาเปาใหญ่นะครับ ซาลาเปาหกล้อใหญ่นะครับ แล้วก็หม้อถังพักลมนะครับ ผมอยากมีคำถามว่าวิธีการต่อมันเนี่ยนะครับ มันสิต่อไปในลักษณะใด ผมพอสิทราบคร่าวๆ ก็คือว่าตัวเนี่ยนะครับ จะต้องไปตูดไดเนาะพี่น้องเนาะ ตูดไดมาเข้านี่ ตัวนี้มาเข้าอันนี้ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยนะครับ เอ๊ะ นะครับ ผมก็บ่ทันแน่ใจว่า ก็เลยอยากจะปรึกษาว่า ผมควรจะเอาไปอู่ดี เอาไปให้ร้านช่วงล่างเขาเดินระบบให้ หรือว่ามันพอสิจับทางแนวทางศึกษาแล้วก็ฝึกตัวเองในการต่อระบบลมเบรกได้นะครับ ผมเลยอยากรู้จักว่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นอยู่กับรถกับลานะครับ เพิ่นสิแนะนำว่าจั่งใดนะครับ ผมว่าสิต่อเองนะที่แรกนะครับ ผมเบิ่งแล้วมันก็บ่น่าจะยากนะ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็เลยถามพี่ถามน้องก่อน <laughs> ลองแสดงความคิดเห็นกันครับ